ปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นายธีรวุฒิแก้วมาก นางสาวประภาศรีรัตนวิจิตร นางสาวประสุตาแก้วมณี นายวรปัตสุวรรณชัย นางสาวสรารัตน์อินทรสุวรรณ นายสันติติหนูแก้ว นางสาวสุกัญญาหลำชู นางสาวสุพรทิพย์แซ่อึ้ง นายกิติชัยช่วยแก้ว นายกิติชัยศาสนัย นายกิติพงษ์ชัยมุนี นาย Chainuwat Jansri นายชัยพรบุญมี นายชัยรัตน์เพิ่มบุญ นายชัยวัฒน์เขาสุวรรณ นายนายชิชนกศรีทอง นายชิตพลสนขาว นางชิสาเพชรป่าพยอม นางสาวชุดานุสมิตานันท์ นางสาวนายโชคชัยทองนอก นางสาวสริตากรมเมือง นางสาวสริหะกาสอ นางสาวสิติฟาติมาเสน
นายดีศรช่วยมอบ นายเดชาเพชรผสมกูล นางสาวเดือนเพ็ญสมเกื้อ นางสาวตรีทิพย์มุก นายทศพรไกรสิริ นางสาวทัดดาวแก้วมณี นางสาวทัศนีเอี่ยมอาจ นางสาวทัศมานายพดุงพงษ์สายทอง นายพงษ์เสริญหวัดประรัตน์นางสาวพรทิพย์คเนจรอยุธยา นางสาวพรทิพย์ชัชนะยืน นายไพรัตน์หวานนวล นางสาวปฏิมายานายเดิม
นายฟิตรีดาแม นางสาวพรทิพย์จิตนุรักษ์ นางสาวพระดาสุวรรณวงศ์ นายภักดีชูเงิน นางสาวรัตมณีพัฒโน นางสาวราณีรัตน์เหมธานนท์ นางสาวรุ่งนภาชัยเทพ นางนางสาววราพรชุประดิษฐ์ นางสาววราพรหนูพุ่ม นางสาววรารัตน์แก้วเพชรรัตน์
นางสาวสาวินีแก้วทอนช้าง นางสาวสิริขวัญกรดมณี นางสาวศิรัตน์จันทสระ นางสาวศิรักษ์ศรีเกต นายสิริสิริเบญจา ว่าที่ร้อยตรีหญิงสุกัญญาการยนเพนนางสาวสุกัญญาจันแก้ว นางสาวสุกัญญาจันแก้ว นางสาวสุกัญญาเจหวัง นางสาวนางสาวสุภัตราหนูสุข นางสาวสุภพรบุญลาภ นางสุภพรปิ่นสุวรรณ นางสาวสุภวดีเพ็งศรีนายนุชาหะปาน นายชิตจิตรา นายทุพลสุขาปินทะ นางสาวพิชยาปลอดปลอ